กะลำเรีบไยทุกคนหลายสึบซาวนี้ดากเป็น สบายดีทุกคนสบายดีก็สวัสดีตอนขับคำวันนี้ก็มาพบมาพอกับดาบนาคือเก้าทุกคนหลังจากแล้วงานแจกผัเท้าดาลากาพี่น้องก็ได้พากันแบกปั่นพูดทุกคนพูดอันแบบพวกตีนพวกหนังมาทุกคนแม่ดาก็ได้ตีนมากอันนึงทุกคนได้แข้งนึงหมดแล้วกัดาจีขาดทุกคนมาเห็ดเมนูอันสมผักทุกคนสมผักใส่ตีนควายทุกคน ทะเลกาซิมาจัดการอันโคควายตีนควายกันทุกคนเดี๋ยวจะให้ภาคทุกคนให้ขั้นตอนต่อตไปทุกคนากาซิจีมันไม่ไหมทุกคนต้มกินหรือว่น สไลด์เยอะครับจิคันใส่สมผักทุกคนตะบอนเปื่อยแล้วก็คันใส่สมผักกระแทกทุกคน ใส่บุมไม้ค่ะทุกคนน,นี่หนาวเราตะงเลิกไม้บ้านข,ข,ข,ข้างน้คอกคๆกคลอคตลอดป้องรูง้ทุกคน ่สองหักมาโคยทีกท่านขูดอันนี้เอาทุกั่านสุดทียนไม่เอาใช่หม ดูวมันขมด้วย <c oughs> ดาก็ได้คูดอันอดับดำมันเอาเมดแล้วกาบันนี้ก็สีซอยต้มทุกคนเห็ดต้มมันต้มกินได้แล้วกาสีเห็ดอันต้มใส่ส้มผักแรทุกคน ทุกคนด่ากะมางแล้วเรียบร้อยแล้วดากะชิต้มกินเลยทุกคนิีส้เกิดชสเบ้งโนแล้วก็ต้มกินแรงนี้เลยบ่ะนี่กกแล้วมันเทกระมืออ่นขันส้มบังเทกระแรงนี่ทุกคนเลย กินเออกินโคซีนม่ะใ้เจับป่านั่นบ่าไหมเาปลานัา่นข้ากิน,นเนี่ปัไม่นานจะกินซื้อพักรำป่ะเนาะอันต้มตีนก็นแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนเท่ากับป่งไว้ตอนนี้มันก็นคำแล้วทุกคนมืออื่นเช้าพร่ดาจังเฮ็ดสมพักทุกคน สบายดีทุกคนสบายดีตอนเช้าๆเนาะต่อจากเมื่อคืนนี้ทุกคนดาก,กับสิพ้าทุกคนฮ็ดขั้นตอนต่อไปทุกคนตอนทิศส้มพักอันฮิดส้มพักวันนี้ทุกคนเฮากับตัดอันนี้เอ้าทุกคนสามพร ม้วนยาวพวดทุกคนเ<ป>ที่วันนี้กอากิเ็ดอันส้มพักอันโบปุ่นกับอันพักอันนั้นคือตะกรั่มแซ่บไร้ทุกคน หลายตืมเซ้ารีดากป็นเอามาตื่มอีกแื้วนะน่มรำคาญงลยหลายๆแล้วทุกคน thao cái say áo nấm cái cho tôi má khay nhẹ cứ ném kiểu kiểu parky nó oẻ nè cho tôi má mún mún kiểu khay y nè ทุกคนทานี้ก็ได้แล้วเขาก็เอามาปั้นไว้เอามาไว้บัน้นหนึ่งทุกคนเพราะแดดแลกันปนกันเนี่ยเห็ุปนกันกับผักกระหล่ำเลย กระลำมือให้คือกันอะไรทุกคนกคนพักกระลำก็เฮ็ดคือกันกับพักโบแ่แะแต่ว่าอันกซษามันน้อยด่าก็เลยเฮ็ดแงกนะทุกคนขั้นคือกันทุกคนใช่ั้มเขาก็มาผสมกันทุกคนผสมใส่สเอี ทุกคนเหากะดากระซิส่เกิร์ทุกคนใส่เกิร์เซฟเ็โนโน่หากมะมาขล่นพกันอกอันพักอันโบกับอันพักอันกระหล่ำนี่คือมันเท่ากันทุกคน แล้วจากนั้นเราก,ก็ใส่เกลือที่สองเราก,ก็ใส่เป็กโนทุกคนแต่วจะพูดมากพูดเลยบุกมากกับบุกใส่ก็ได้ใส่ข้าวเหนียวแบบนี้ พบกับน้ำสะอาดทุกคนขอใส่เพื่อน้ทน้ำเพื่มแเ้อะกนเดี๋ยผัดนี้เามันส้มไห้กับเอาน้ำเข้ามาใส่ทุกคนพอ,อน้ำใส่จนมันโทมันผักทุกคน ใส่ตื่นวืด้วเข่านะเฮือมส้มไปวัคันเหลวแล้วเห็ดเล้มันส้มลยทุกคนเลย ขั้นตอนสุดท้ายทุกคน,นสุดท้ายเอา,เอานางควายนี้ได้ทุกคนนางควายเจ้าดานต้มเมื่อคืนนี้กับมาฮหยใส่ทุกคนโหรแซ่บประกันความแซ่บร้อยสักพักตีนควายทุกคน ทุกคนสภาร์กันตีนควายกันแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคนดากระสียันได้แบ่งเอาไปให้นําทุกคนเพราะว่ามื่อนี้ดากสีขึ้นไ้แล้วทุกคน,นมืออื่นมืออื่นประมาณมืออื่นตอนคับค้ำอะไรเบองนี้มันสั่นสมทุกคนแต่ดาธาไม่ดาต้องแบ่งไปกินม้าให้ก่อนทุกคน คลิปนี้แดกกรขอจบลงเพียงเท่เาแดกอ่ะขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบอกกับใจทุกๆท่านที่เข้ามาเบิ่งมาขับส้มใมด้กับากกดไลค์กดติดตามสองดาบหน้าเด้อสวัสดี